สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อด้วยการตรวจวิธี RT-PCR ค่ะจำนวน 35 ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี ATK ค่ะมีจำนวน 157 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 33 ราย พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ 2 รายค่ะ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมือง 19 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 27 รายค่ะ คิดเป็น 77.1% ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 262 ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU 14 ราย ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงหรือมีโรคร่วม 248 รายค่ะ ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 30 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 51,995 รายค่ะ และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มจากการติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 428 รายค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดไปแล้ว 30,807 ราย มีผู้เสียชีวิต 260 รายค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ สามารถฉีดให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว 2,522,798 โดส แบ่งเป็นเข็มที่ 1 ค่ะจำนวน 1,065,501 คน คิดเป็น 74.6% ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่ 2 ค่ะจำนวน 996,124 คน คิดเป็น 69.7% ของจำนวนประชากรในจังหวัด กลุ่ม 608 ค่ะฉีดเข็มที่ 1 ไปแล้ว 38,457 คน คิดเป็น 88.4 ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ